ตรงนั้น คืนหนึ่ง เมย์ถามคำถามที่เธอเก็บไว้นานด้วยเสียงสั่นๆว่า พบ ฉันไม่สวยหรอ พบไม่ตอบทันที เขามองเมย์เหมือนมองของมีค่า ที่เจ้าของไม่รู้ว่ามันมีราคาแค่ไหน แต่ก่อนที่คำตอบจะออกมา ก้องกลับเป็นคนพูดเสียก่อน เมย์เราเลิกกันเถอะฉันไม่รักเธอแล้ว ฉันไม่มีความสุข เมย์นิ่ง น้ำตาไม่ไหล ไม่ใช่เพราะไม่เจ็บ แต่เพราะมันเจ็บจนชา เธอพยักหน้า และตอบกลับไปเบาๆว่า ถ้าการอยู่กับฉันทำให้เธอไม่มีความสุข งั้นเราเลิกกันเถอะ เมียหลวงที่เคยยอมทุกอย่าง วันนี้เลือกปล่อยมือ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเธอรู้ว่าเธอสมควรมีความสุขมากกว่านี้ หลังการเลิกรา เมย์ถามคำถามเดิมอีกครั้งกับภพ ฉันไม่สวยจริง ๆ ใช่ไหม ภพยิ้มบางๆ แล้วพูดชัดทุกคำว่า เธออาจไม่สวยในสายตาของผู้ชายคนเดิม แต่เธอสวยสำหรับคนที่เห็นค่าของเธอ เมย์เงยหน้ามอง น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด ภพสารภาพรักไม่ใช่ด้วยคำหวือหวา แต่ด้วยการกระทำ เขาดูแลเมย์เหมือนดูแลหัวใจของตัวเอง ผู้หญิงที่เคยถูกบอกว่าไม่สวย วันนี้กลับยิ้มได้อีกครั้ง ไม่ใช่เพราะสวยขึ้น แต่เพราะมีคนมองเห็นคุณค่า สุดท้ายแล้ว เมียน้อยอาจดูสวยกว่า เพราะเธอพยายามเด่น พยายามแย่ง พยายามชนะ แต่เมียหลวงที่เคยแพ้ กลับชนะในวันที่เธอเลือกเห็นค่าตัวเอง เพราะความสวยที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ใครเปรียบเทียบ แต่คือการมีคนหนึ่งที่มองเราแล้วบอกว่า เธอสวยในแบบที่เธอเป็น และนั่นแหละ คือคุณค่าที่ไม่มีใครแย่งไปได้